เปิดตัวกับเจ๊อุ่น
เขาเรียกว่าอะไรอะซูโม่เหรอที่แต่ผอมมากเลย
โอ้ไม่ใช่
พี่บีครับพี่บี
อันนี้เขาอยู่ญี่ปุ่น
แหม่
เอาไปเที่ยว
อารมณ์มากเลย ทำไมทำงั้นอ่ะพี่บี เอ้ยมันไปกดรักตอนไหนมา
เฮ้ยหนูว่าชอบแบบนี้
เอากดถูกใจก็พอเดี๋ยวเขามาโอ้โหผู้ชายถอดเสื้อชอบเลย
ใช่อันนี้
โอ้ดูไผ่เขียนสดเนี่ย
กดห้าให้พี่บีดีกว่า ถูกใจไง
เขารู้กันหมดแล้วว่าคุณ กดหัวใจไปทีแรก
กดห้าแล้ว กดห้า ก็มันถามความรู้สึกเราไง Facebook เรารู้สึกหัวเราะเราก็หัวเราะ
โอ้มาถามความรู้สึก
ว่าคุณรู้สึกยังไง แต่แค่ถูกใจก็ได้นะครับถ้าถูกใจมากๆก็จะคอมเมนต์ มันเป็น step แบบนี้
พรุ่งนี้ เอาลงมาเป็นก้อนนะ
ไปแล้วครับซ้อมอย่าลืมมานะครับ
สู้ๆครับสู้ๆ
ไม่ใช่
เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
กินข้าวเสร็จมาเลย
สู้ๆในการซ้อมวันนี้นะครับทุกคน
พี่แนตตี้ฝากด้วยถ้าเอากินข้าวเสร็จเอามาเลย
อะไรอ่ะ
ฝากให้พี่ฟางซ้อม
อะไรเอ่ย
ว่าจนกว่าจะจบรายการ
พี่ปายไปซ้อมอ่ะ
ประมาณ
โต๊ะ
ปีหน้า ตามบินไปก่อน
ใครอ่ะ
เพราะว่ามัน จริงๆแกให้แกเป็นก้อนใหญ่ แต่เบิกตามบินมันไม่ได้ ได้ประมาณสัก3 แสนเนี่ย
ขอบคุณนมสดด้วยนะครับ
ผมจะออกไปซื้อของครับทำนาครับ
คุณได้ที่ห้อยคอมาจากใครครับเนี่ย
คุณเอามาแจกไม่ใช่เหรอวันนั้นน่ะ
มันเป็นที่ห้อยคอเหรอไม่ ผมแจกที่ห้อยกระเป๋า
ห้อยแมสเนี่ย
คุณเอามาจากคุณเอย่าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สีละครห้า
ใช่ครับ คุณเป็นคนเอามาแจกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผม
ย่าครับพี่เอย่า พี่เอย่าครับ
หนุนคุณแนทหรือเปล่า คุณแนทเอามาแจก
ไม่ใช่พี่เอย่าฝากมา
อิ่มแล้ว
กินที่ไปยังต้องกินที่เหรอ
โอ้โห ไล่สดอยู่นี่ พี่อิ๋วบอกผมเมื่อกี้ว่าไม่ต้องกินข้าวให้อิ่ม
โอ้ขอโทษด้วยค่ะ
วละเสียใจแล้ว
บ่ได้ยินมันมาครับบ่ได้ยินมันมา
โอ้โหมาไหวค่ะ ผู้อย่างบุญ
ไม่ไหวแล้วไปตั้งแต่
ไปแต่เช้า
5 โมงตอนนี้ บ่าย 3ของใครซื้อมาให้กินเอ่ยขอบคุณนะครับ
อุ้ยหลักฐาน ยังบอกแค่
อย่าง
บอกว่าฝากไปบอก กิน
บอกว่าเขาเซฟไว้หมดแล้วอย่าลืมตัด คุณธนดลโทรมากำลังมาแล้วครับ โอ้มันตินปันโอ้มันตินปัน
ร้านไหนเนาะ
ลานเจพอนพี่
เก็บว่านี่
โอ้เสียใจว่ะเสียใจแทนเจพอนวะ
โอ้สั่งตลอด
โทรตามแล้วครับ มีสายเรียกโทรมาครับ
ใครตามใคร
เขาตามผมเลยเหรอครับ
เอาโอนตินปั่นนะครับ
เฮ้ยสิ่งได้ขออะไร อีกแล้วอีกแล้ว เซ็นไปแล้ว
อะไรยังไม่เซ็น
เสียใจเหรอ
ผมว่าสิเอาไปข้างล่างบ้านที่ละผมซื้อน้ำไปเสิร์ฟ
เอาพี่อยู่อยากกินข้าวไหม เดี๋ยวจะเขียนชื่อลงไปให้ได้กินได้เลย นี่ไง อย่าลืมชวนปายมากินนะ ออฟด้วยนะ ส่งมาให้นุก ถ้าอยากกินมาลงชื่อลงตรงนี้นะ ก็จะได้แบ่งกันกิน
เออจัดไป ลงซื้อเนาะ
ผมไปร้านพี่พรเจ้าแรก
ใช่ครับ
ร้านพี่พรเสร็จเดี๋ยวว่าไปเอพี
ไปไหน
ซ้อมเอพีสัก10 นาทีให้เขาชื่นใจหน่อย
ทำไมไม่ร้านต้องซ้ำก่อนเลยเหรอ
<laughs> นั่นไหน
คิวที่สองสลับเป็นคิวที่พิมรับที่พิมพ์ก่อนแล้วที่พิมพ์
อืม
นี่เขียน
อ๋อเป็นยังอยู่วะเนี่ย เดี๋ยวว่าไปใส่ติงสองเถอะเว้ย
โอ้ไม่ใช่ มาของปลายมีสลับคิวที่ร้านพี่พรเสร็จแล้วก็เป็นร้านขอนแก่นฟลาเวอร์ขอนแก่นฟลาเวอร์เสร็จแล้วก็เป็นของพี่พิม
อัศวินเขาไม่นอนกันหรอกครับ
เอาไปลงปุ๊บมันจะมีค่าก้า ค่า แม้
เดี๋ยววันนี้ต้องรีบไปรับก่อนครับ น่าจะไม่ถึงเช้าหรอก8 โมง อัศวินเขาไม่นอนกันหรอกครับ
แล้วมันสวยเลย
เดี๋ยวผมเดินไป
เอาสิ
ห้องผม
ให้ท่านใส่บาตรซะ
โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ยเอานี่นะก็ละทุกคนหลาย
จะไปรับเลยไหมเนี่ย
จะเดินไปก่อน จะเดินไปขอบคุณตรงโต๊ะนู่น
เออไป
อัศวินเขาตื่นเช้าเขาไม่นอนกันหรอกครับ
แบ่งใบทาเลย
ย่างไปย่างไปเนาะลืมโทรศัพท์อันนี้เขาก็ถ่ายพี่ละ
ก็ว่าท่านเลย
เออว่าท่านเขาวันนี้เนี่ย
เหลือราคาลืมนี่
ลืมเนี่ย
ไปห้องได้พี่ได้
โอ้คุยตามมานี่ โอ้ได้ใจดีว่ะ
เดี๋ยวพี่ไปห้องห้าโดด
ใครอยากกินข้าวก็มาลงชื่อตรงนี้นะครับ
ก็ไปเนี่ยมันเนี่ยเออไม่ได้อยู่ก็ไป ช่วยกันเราช่วยกัน
อัศวินไม่ใช่มะม่วงจะร่วงได้ไง
มาเซ็น
ไม่รับเงินไปแล้วไม่เซ็น
อันนั้นเซ็นไปก่อนโดนไฟไง
ไปไหน
มะม่วงโดนไฟ
ทุกคนครับคนนี้เขาด่า
มาเร็ว
ไอ้
เซ็นแป๊บเดียวเนี่ย มาจะถือให้
โอ้โหซื้ออะไร
ทุกคนคะ ไปเขาแสบมากค่ะ
พี่นะครับ เนี่ยเขาเอาโทรศัพท์ผมไปไลฟ์สดเองด้วย
เอ้ยไฟบัญชีอ่ะอย่าว่าน้องผมสิ
เออ
เออ ได้ไง
เอาปากกาให้น้องสิปากกาไม่มี ใครรักปากกา
นี่ไงหยิบปากกาไอ้
ไอ้น้องเส้นน่ะ
เอา
เส้นตลอด
เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์ก่อนได้ไหมคะน่ารักอ๋อขอบคุณค่ะ
เขาชมใคร
เขาชมไป
เขาชมใครเขาชมใคร
ไปไปไป
กบก่อน
แล้วมันสีถือแหว ยางเด้อบัน
ขอบคุณเขาก่อน
เออ ไปกันยาง
เซ็นอันนี้ให้พี่ก่อนให้ เป็น
เดี๋ยวจะพาน้องไป World Tour World Tour หน้าค่ายก่อน ไป
วันนี้เราก็เริ่มร้านแรกที่ร้านเจ๊พรนะครับ แล้วก็
เจ๊พร standby
แล้วก็
เอาเจ๊เข้ากล้องไม่สวย
เอานี่ก่อนนะ
แล้วก็ขอบคุณช่อทุกช่อเลยนะครับ ที่ส่งมาให้เป็นกำลังใจนี่เป็นวันรับช่อของนุกกับปายนะครับนี่ เยอะแยะเลยมากมายนะครับนี่ ครับจากหลายๆคนเลย เลยมาอีกเรื่อยๆพี่
ไป
ครับเนี่ยมากจริงเลย โอ้โหคู่ขนานก็มา
เออ
มานานแล้วนะ
ใช่ อันนั้นเอามาบังลมไง
มาบังลมบังลม
อันนี้ยังมาไม่